เมื่อไม่นานมานี้ผมได้มีโอกาสคุยกับหมอที่รู้จักท่านหนึ่ง เขาเล่าให้ผมฟังว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งคลอดลูก แล้วลูกมีภาวะแพ้โปรตีนทุกชนิด ฮะ อะไรนะ แพ้โปรตีนทุกชนิดเลยเหรอ ผมได้ยินครั้งแรกตกใจมาก รู้สึกช็อก คือผมอ่ะก็เป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว ทั้งนม ไรฝุ่น และก็ขนแมว ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตลำบากมากกว่าคนอื่นพอสมควรเลยแหละ ตอนนอนก็เป็นหวัดหายใจไม่ออก รูจมูกตีบไปข้างหนึ่งจนต้องไปผ่าตัดผนังกั้นจมูกคด ทั้งยังต้องคอยรักษาความสะอาดของห้องนอนมากกว่าคนอื่น ต้องเลี่ยงนมที่มีแลคโตส กินเป็น lactose free แทน ซึ่งก็แพงกว่านมปกติเอาเรื่องอยู่ แต่นี่แพ้โปรตีนทุกชนิดเลยเหรอ ผมอึ้งอะผมเลยถามหมอว่าเพราะอะไร หมอเขาก็ตอบว่าคุณแม่คนนี้กินนมทุกยี่ห้อเลย และในปริมาณที่มากด้วย ทุกวันกินนมแทนน้ำเลยก็ว่าได้ ผมก็พอจะเดาได้แหละว่าต้องการให้ลูกในท้องแข็งแรง สุขภาพดี และมีพัฒนาการที่สมบูรณ์มากที่สุด หัวอกคนเป็นแม่เนาะ แต่ไม่ใช่แค่นั้น คุณหมอยังเล่าต่อว่า พอรู้ว่าลูกเป็นภาวะนี้ คุณแม่กลับพูดว่า อ้าว ก็หมอบอกให้กินนมได้นี่คะ